มาสร้างสถานที่ตรงนี้ให้พวกเราได้อบรมได้ศึกษา และก็พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ที่รูปและความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดมี แด่คณะศรัทธา คนดี ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน สำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ย้อนรอยถอยกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตของเราเพราะมีเหตุจำเป็น ที่ ในวันนี้จึงได้เดินทางมา จากนี้ไปก็ให้เราทุกท่าน ดูจิตของตนเองนะ การดู มันมีประโยชน์ การดูดวงก็มีประโยชน์แต่ว่าสู้ดูจิตของเราไม่ได้ ถ้าเราดูจิตเราจะได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในดวงใจ นั้นวันนี้เราได้มาสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ให้กับตนหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้มาจรจาริกเผยแผ่ธรรมที่จังหวัดภูเก็ตของเราก็ได้ คณะสัตยาญาติโยมได้ต้อนรับปฏิสันถาร เป็นอย่างดี ในช่วงที่ได้มาจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรม ในคราวที่ผ่านมา วันนี้ก็ได้ย้อนร้อยถอยกลับมาเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหา เพราะเราทุกคนเกิดขึ้นมาเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตเหมือนกัน เป็นสาวกวินัยของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน และเราก็เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทุกคนและก็ทุกท่านทุกรูปด้วย ฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ให้เรา ทำจิตของเรา จิตของเราจะให้ จิตของเราจะให้มันขุ่น ใจของเราจะให้มันวุ่น มโนของเราต้องให้มันใส วิญญาณของเราให้มันเย็นเย็นไว้มันก็ฝนตกลงมา ฝนตกลงมามันก็จะทำให้ โลกของเรามีความเย็นผลแลเป็นสาระอย่างยิ่ง ฉะนั้นทุกคนที่มาทำบุญกุศลในเช้าของวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการได้มา สร้างคุณงามความดีให้กับชีวิตของเรา ให้มีความผาสุกสงบเย็นต่อไป ดังนั้น การมาของพระคุณเจ้า ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็ถือว่า ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังได้ เคารพบูชาท่านครูบาอาจารย์อยู่ ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งคณะสัตยาเจ้าคุณพระทุกคนทั้งหลาย ทั้งชายทั้งหญิงที่เราได้ อบรมฝึกฝนมาดีแล้ว เราก็ควรจะรักษาคุณงามความดีของเราไว้เหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม เหมือนกับน้ำมหาสมุทรรักษาความเค็มรักษาสีของรักษาสีของตนเองไว้เป็นอย่างดี ฉะนั้นความดีหวังว่าความดีของเราทุกคนก็ยังรักษา ปัญญาของเราทุกคนก็ยังสรรสร้าง ความสงบของเราก็ยังเพิ่มพูนอยู่เหมือนเดิม เหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม มหาสมุทรก็ยังรักษาสี และก็รักษารสของตนเองไว้เหมือนกัน การคนเราเกิดขึ้นมา มันก็ไม่ควรที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงไปจากคุณงามความดี การในเช้าวันนี้สิ่งที่ได้นำมากล่าว อนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านที่ได้เสียสละมาทำคุณงามความดีมาทำบุญในเช้าวันนี้ มาได้เป็น แนวทางศึกษาปฏิบัติต่อไปเป็นกำลังจิตกำลังใจในการที่จะ ฟันฝ่านะครับปัญหาอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปในชีวิตที่เราได้เกิดมา นั้นสิ่งที่จะได้นำมากล่าวในเช้าวันนี้ เรียกว่ารากแก้วของชีวิตเรา ต้นไม้ยังมีราก คนเกิดขึ้นมาต้องมีรากแก้วของชีวิตแห่งการเกิดขึ้นมา รากแก้วของชีวิตมนุษย์จากทั้งหลายเกิดขึ้นมา มีอยู่สามประการ หนึ่งก็คือรากรากที่หนึ่งก็คือเราต้องมีการให้ทาน รากที่สองก็คือการรักษาศีล รากที่สามก็คือการเจริญภาวนา ทั้งสามรากนี้จะทำให้เรา มีความสมบูรณ์แบบในการเกิดขึ้นมา แห่งความเป็นมนุษย์ ต้นไม้รากที่หนึ่งก็จะเจริญเติบโตได้ มันมีรากฝอยรากอะไรของเขา เขาหาอาหารต่างๆมาเลี้ยงลำต้น เขาจึงจะเจริญเติบโตเป็นแบบเป็นสายเป็นหานั้นได้ คนเราก็เหมือนกัน รากแก้วของชีวิตเกิดขึ้นมา เราต้องมีการเสียสละให้ทาน รากแก้วที่สองเราต้องมี ศีลของเราเป็นวราภรณ์ รากสุดท้ายเราต้องมีการเจริญภาวนา นำจิตทำใจของเราให้เกิดความสงบเกิดความเย็นเกิดความว่างขึ้นมา เรียกว่าสุญญตาสมาธิอนิมิตสมาธิก็ตาม แม้แต่อปนิมิตสมาธิก็ตาม มันเป็น รากแก้วของชีวิตในการเกิดขึ้นมา ถ้าจิตไหนใจใดมีความสงบมีความเย็นมีความว่าง เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เราจะได้รู้สัมผัสในความจริงแห่งชีวิตเราที่เกิดขึ้นมา ดังนั้น คำว่ารากแก้วของชีวิต มันมี นัยยะดังต่อไปนี้ อย่างประการที่หนึ่ง กุศลราศี ที่เราจะต้อง สะสมไว้เป็นชื่อ เรียกว่ากุศลราศี ประการที่สองบารมีพาพ้น ประการที่สาม บุญ นำพา บารมีนำ บารมีจะพาเราพ้น บุญจะพาให้เราผ่าน นั้นโพธิที่เราจะควรสร้าง จุดหมายทางเดินก็คือ มรรคเดียวแปด ถ้าเราทุกรูปทุกนามได้เดินตามสายนี้แล้ว คำว่าตกต่ำจะไม่มี ไม่ว่าชีวิตไหนใจใดก็ตามเกิดขึ้นมา ถ้ามีรากแก้วดังที่กล่าวมา เราจะมีแต่ความเจริญงอกงาม เมื่อเราศึกษาปฏิบัติได้เต็มที่แล้วมรรคเบื้องต้นผลท่ามกลางพระนิพพานที่สุดซึ่งปรากฏขึ้น แก่เราที่ชีวิตที่เกิดขึ้นมา กุศลลากุศลราศี บารมี บารมีนำ บารมีพาพ้น บุญที่พาผ่านโพธิจะพาให้เราได้ตรัสรู้ ส่วน พระนิพพานพาให้เราเย็น ดังนั้นจึงได้นำมาอนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาสาธุชน ในเช้าวันนี้ที่เราได้ทุกคนที่ได้นำทำบุญ ว่ารากแก้วของชีวิตเรากุศลราศี อโลโภทานเหตุ การไม่มีความโลภอกุศลในใจจึงมีการเสียสละให้ทาน อาโทโสสีลเหตุบุคคลใดก็ตาม ไม่มี ความโกรธไม่มีพยาบาท ก็ยังรักษาศีลได้อย่างงดงาม อาโมโหภาวนาเหตุ บุคคลใดก็ตามถ้ามีความหลงบุคคลนั้นจะได้เจริญภาวนาให้เต็มร้อยเต็มเปี่ยม อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องวางรากลึกให้กับชีวิตของเราได้แต่เบื้องต้นเอาไว้ ถ้าเราไม่มีรากแก้ว ในชีวิตของเราไว้แล้ว มันชีวิตของเรามันจะทะเลถลายมันจะดินมันสไลด์ลงไป ทำให้เกิดอันตรายกับชีวิตของเรา นี่เป็นข้อนึง ส่วนข้อสองนี่บารมีพาเราพ้น บารมีที่เราสร้างทุกคนตั้งแต่ทานบารมีสละสะสม มุ่งหวังหลุดพ้น ไปจนถึงอุเบกขาบารมี จะทำให้เราพาพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องพึ่งบารมีสามสิบทัศการที่จะได้มาตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องบำเพ็ญมา ให้เต็มเปี่ยมในบารมีสามสิบทัศที่เราได้สวดสาธยายไปด้วยความเคารพ นี่คือข้อหนึ่งบารมีพาพ้น ส่วนบุญกุศลจะนำทางเราไป แต่เราทำดีทำน้อยก็ตามถ้าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วจะนำทางเราไปแบบถูกต้องนรกก็จะต่ำสวรรค์ก็จะต่ำนิพพานก็จะเปิดให้กับพวกเรา บุญกุศลจะนำทาง และโพธิเราต้องควรสร้าง โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ เราต้องสร้างให้เป็นที่ ก็จะพาให้เราทุกชีวิตเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เราจะถึงพร้อมด้วยการตรัสรู้บรรลุสำเร็จหลุดพ้น เรียกว่าโพธิธรรม สามสิบเจ็ดประการ ถ้าเราทุกท่านไม่ประมาทกับชีวิตเราศึกษาปฏิบัติให้เต็มที่ เราจะได้พบของดีกับชีวิตที่เกิดมา ส่วนข้อสุดท้ายลำดับในทางพ้นออกจากวัฏสงสาร กิเลสกรรมและวิบากต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิเลสน้อยกิเลสใหญ่ก็ตามถ้ามันมีกิเลสมีกิเลสก็ไปสร้างกรรมเมื่อมีกรรมแล้วเราก็เป็นผู้ได้รับต่อไป ดังนั้นเราต้องดำริออกจากวัฏสงสารให้ได้กิเลสที่มันดำดำกรรมที่มันรับยากวิบากที่มันตอบสนองเราด้วยความทุกข์ทรมานเราต้องดำริออกให้ได้ นี่คือสิ่งที่นำมามอบให้เป็นขวัญตาและขวัญใจในเช้าของวันนี้เรียกว่ารากแก้วของชีวิตเราเกิดขึ้นมาเราต้องเต็มทำให้เต็มที่ทำให้แข็งแรงเมื่อเราทำเต็มที่ทำให้แข็งแรงแล้วชีวิตของเรานี้จะเป็นชีวิตที่รู้ตื่นเบิกบานชีวิตที่สะอาดสว่างสงบชีวิตนี้จะว่างโปร่งเย็น จึงได้นำมามอบให้เป็นขวัญตาขวัญใจกับคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเช้าของวันนี้ก็คงอยากสมควรเสียเวลา ท้ายสุดนี้ก็พร้อมหน้าคุณพระศรีรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธทรงรามคุณพระธรรมผู้สูงส่งพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็นจงอำนวยอวยใจให้คณะสัตยาสาธุชนคนดีทั้งหลายจงมีความผาสุกสงบร่มเย็นเราที่ได้ปรารถนาสิ่งประการใดไม่ว่าจะเป็นมรรคผลต้นผลท่ามกลางพระนิพพานที่สุดขอความปรารถนาสูงสุดนี้จงสำเร็จแก่ท่านโดยธนาการทุกคนทุกท่านเลย
สาธุ